พบกับน้องปูเป้ในช่องงามโชคfamily วันนี้พี่งามมาอาบน้ำอ่ะ แปรงขัดผิว
เอาลง
เมื่อกี้อาบน้ำให้สองแม่ลูกแล้วมาอาบให้พี่งามบ้าง
เอาลง โอ้ เอาลง
นอนลงเลย นอนลงอาบน้ำเลย อาจุย พี่งามชอบเล่นน้ำ อาจุยนอนไปเลย นอนรอขัดผิวไปเลยจ้า เอ้ยไอ้เจ้ากระตีจังเลย
เอาสู สูสูสูเอา เอาสู
ขัดขัดถูถูให้พี่งามกัน
เอา
โหพี่งามนี่ขี้ไคลเยอะจังเลย ล้างตรงนั้นแหละให้มัน แล้วตรงนี้แหละ อย่าฉีดใส่ตาสิ อุ้ย นี่อะไรอ่ะ
เอา
พี่งามต้องอยู่นิ่งๆสิ นอนก่อนเขาจะขัดให้พี่งาม ขัดขัดถูถูให้พี่งามนะ
เออ
ดูใครเล่น เอ๊ะ เอ๊ะ ใครจะจับขา ฮะ
เอ๊ะ
อีกข้างหนึ่งถูอีกข้างหนึ่งก่อน อยู่นิ่งๆ ขัดขัดถูถูให้พี่งามกัน เฮ้ย ให้พี่งามกินน้ำหน่อยนะหนู หิวน้ำนะเนี่ย นอนเหรออะจุยนอนทับสายยางซะด้วย พี่งามสายยางแบนหมดแล้วนะเนี่ย
เออลุกลุกเออ
พี่งาม <laughs> นอนทับสายยางนะน่ะ งามนอนทับสายยางค่ะเห็นไหม
เออ
เอ้ย
เออ
อย่านอนทับอีกนะเข้าใจไหม โอ้ย ขัดขัดทูทูไปเลย งามบอกโอ้ฟินจังเลยมีคนมาขัดให้ด้วยตดแตกไปหนึ่งทีไปเลย โอ้โหสบายจังเลยเย็นเย็นได้อาบน้ำทีไรนะฉันชอบทุกทีเลย โอ้จริงแล้วเนี่ย
ถอยถอยถอย
ไม่เคยเห็นงามโชคบอกแบบนี้มาก่อนเลย
ถอย ถอย
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยกินยาไปด้วยคงจะฟินน่าดู
เออ
อยู่นิ่งๆนะ เดี๋ยวจะขัดหน้าให้ ขัดงวง อันนี้คือ
เออเออ
ขัดงวงนะคะ
เย้เออ
ขัดงวงให้พี่งามกัน โอ้โอขี้ใคร ขี้พี่งาม <laughs> โอ้นี่มันขี้พี่งามนี่นะ แต่มันจะคือขี้ใครทำไมจะพี่งามโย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  อะจุย อะจุย
เออเออ
จุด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 
เออ
ขัดขัดถูถูไปเลย พี่งามนี่ขี้ใครเยอะจริงๆ
เออ
ต้องไปแช่โคลนซะหน่อยแล้ว อะไรเนี่ยมองมาหาพี่ทำไม พี่งามตัวใหญ่จังเลยฮะ ตัวใหญ่จังเลย นี่เราก็ล้างใต้ท้องให้ นะคะ
เออ
พี่งามบอกว่า ผมชอบอาบน้ำผมชอบเล่นน้ำมากๆเลยล่ะครับ เห็นไหมล่ะ หน้าของผมมันฟินสุดๆไปเลย อะเจีย โอ้ อยู่นิ่งๆนะ กำลังอาบน้ำให้อยู่ ขัดขัดถูถูไปเลย อะไรเนี่ย
ใส่แว่นตา
ใส่แว่นตาอะไรเนี่ย แว่นของตาไม่ใช่แว่นของหนู
โอ้
เอ๋อ เป็นอีหยังจังสิ ตาเอาไป
มานี่
ตาไปไหน โอเค ให้เป้เป็นคนฉีดน้ำไหม เหมือนจะง่ายกว่านะ งานจะเหยียบละ อาบน้ำให้พี่งาม ตัวใหญ่เสียจริงๆ
ถ่ายคลิปให้แม่ด้วยเก็บน้ำให้น้องลงด้วย
อันนี้หนูฉีดคนหรือหนูฉีดช้างเนี่ย ฉีดตูดเลย อาจี้ แกล้งพี่งาม นี่นะคะถูจนตัวดำปีดปีเลย
แม่ เออ เอา พอแล้ว
เสร็จแล้ว
อือ
พี่งามชอบอาบน้ำ
ได้กินไหม
หนูว่าอะไรนันเต้
กินน้ำพี่งามกินน้ำ กินอีกไหม
พอแล้วลูกน้องไม่กินแล้วพี่เต้ดึงสายไปนู่นเลย
เดี๋ยวเราเอาสายไปเก็บกันนะคะ เอาสายยางไปเก็บรดน้ำต้นไม้แทนก่อน นะคะ รดน้ำต้นไม้ให้คุณยาย ก็คุณพ่อด้วย คุณยายกับคุณตาชอบปลูกต้นไม้ดูนี่สิคะ โอเค ลดแค่นี้แหละ ต้องลดเยอะ
บ่เคยมีเวลาว่างเขาดอกคนเวียกหลาย เวียกผู้การงานมาสั่ง
เวียกบ่การงานบ่สร้าง
แม่นครับผม พี่โรด
ตอนนี้พี่งามก็เข้าไปที่หลักแล้วนะคะ น้องปูเป้ก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ ก็อย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดชมคลิปและไลฟ์ใหม่ๆของพวกเรานะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย